เป็นแบบนี้ใครจะเอาชนะเคนจาคุได้ดีเจ้าแล้วครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่อง 9298 Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงว่าใครจะเอาชนะเคนจาคุมันได้นะครับในเมื่อมันเนี่ยรอบคอบขนาดนี้นะครับผมซึ่งจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วเดี๋ยวไปเริ่มมันได้เลยนะครับผมก่อนอื่นเลยถ้าใครสนใจเรื่องเสื้อหรือว่าชอบเสื้อแนวนี้ลายแบบนี้นะครับสามารถติดต่อที่แฟนเพจเราได้เลยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่านะครับอย่างที่ทุกคนเนี่ยได้รับรู้กันมานะครับเพราะว่าผมได้ทำตัวเต็มไปแล้วใช่ไหมเมื่อวานนี้นะครับเราก็เลยต่อเนื่องให้เลยก็แล้วกันซึ่งทุกคนเนี่ยจะได้รู้กันแล้วใช่ไหมว่าเคนจาคุเนี่ยค่อนข้างที่จะรอบคอบมากนะครับผมเพราะว่าเขาเนี่ยจะไม่ยอมให้ใครมากินเขาได้ง่าย ๆเลยนะครับผมต้องบอกว่าเคนจาคุเนี่ยคือมันวางแผนไว้ดีมากเลยนะคือมันวาง barrier รอบตัวมันนะครับเพื่อที่จะแบบว่ามีสัญญาณเตือนนะครับผมถ้าใครเข้าใกล้นะครับผมแต่มันก็สามารถปิดได้ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ยังวาง barrier รอบๆนะครับผมทางด้านชินจูกุนะครับผมซึ่งคอยดักดูพวกยูตะแล้วก็พวกพระเอกของเราได้ด้วยนะครับผมซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยใครจะเอาชนะมันใช่ไหมเพราะว่ามันไม่ได้เพียงแต่แค่วาง barrier ไว้เท่านั้นนะครับตัวของเคนจาคุเองเนี่ยมันยังทิ้งจำนวนของวิญญาณคำสาปที่แบบว่าโคตรเยอะนะครับผมไว้คอยสอดแนมด้วยนะครับแล้วก็ไอ้วิญญาณคำสาปพวกนี้เนี่ยมันก็สามารถนะครับผมที่จะดูพลังงานคำสาปนะครับผมคือตัวของเคนจาคุเนี่ยมันสามารถที่จะประเมินพลังงานคำสาปนะครับหากมีใครที่ออกจากชินจูกุนะครับผมหรือออกจากพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันก็จะรู้ในทันทีนะครับผมซึ่งตัวของมันเองเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ามีแต่ว่ามันจะรู้ในทันทีเท่านั้นนะครับผมตัวมันเองเนี่ยก็ยังคงเฝ้าสังเกตนะครับถึงผลโดยรวมของพลังงานคำสาปของผู้ใช้คุณไสยทั้งหมดที่อยู่ในชินจูกุอย่างต่อเนื่องนะครับผมซึ่งแน่นอนว่ามันแทบจะไม่ให้พลาดสายตาเลยก็ว่าได้นะครับผมแล้วก็ไอ้วิญญาณคำสาปพวกนั้นเนี่ยพอมันเห็นอะไรเนี่ยเคนจาคุก็เห็นด้วยนะครับซึ่งมันเป็นเหตุผลที่เขาสามารถที่จะติดตามยูตะได้นะครับที่เขามองว่าเป็นหมายเลข2ต่อจากโกโจใช่ไหมซึ่งเราก็เลยมาให้ความเห็นว่าแล้วแบบนี้ใครจะฆ่ามันนะครับผมซึ่งมันเนี่ยวางกลยุทธ์ไว้รอบคอบแบบนี้นะครับเข้าใกล้ตัวก็ไม่ได้จะขยับไปไหนนะครับถ้าพลังงานคำสาปมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมันก็สามารถที่จะรับรู้ได้นะครับผมเรียกได้ว่าหาทางกำจัดมันยากมากๆนะครับสำหรับตัวของเคนจาคุไม่ได้มีแต่ฝีมือนะครับสมองยังดีอีกด้วยนะครับสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้แต่ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีเลยนะครับคืออย่างที่ผมบอกไปว่ามันสามารถปิดไอ้จุดแจ้งเตือนนี้มันได้ใช่ไหมที่มันพูดคุยกับตัวของฮาเซโนกินะครับผมเกี่ยวกับว่ามันไม่รู้ใช่ไหมเพราะว่ามันปิดการแจ้งเตือนอยู่นะครับซึ่งไอ้จุดอ่อนอันแรกนี้ของมันเนี่ยคงจะเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยมันคงจะเปิดแบบเต็มรูปแบบนะครับเพราะว่าทาคาบะมาเนี่ยมันก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันใช่ไหมอยู่ๆเนี่ยก็โผล่มานะครับซึ่งมันรู้ตัวอีกทีคือมาถึงหน้ามันแล้วนะครับผมอะไรประมาณนี้ซึ่งมันก็จะเป็นจุดอ่อนที่2นะครับผมสำหรับการวางแผนของมันที่ยังมีช่องโหว่ซึ่งจุดอ่อนที่2นี้เนี่ยก็คือพลังของอุยอุยนั่นเองนะครับผมเพราะว่าอุยอุยเนี่ยรู้สึกว่าตัวของเคนจาคุเนี่ยจะมีการคาดการณ์ว่าพลังเนี่ยจะเป็นการ teleport นะครับผมคนไประยะไกลใช่ไหมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้ตัวของเคนจาคุเองเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากนะครับผมว่า เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะจับได้นะครับผมอย่างเช่นทาคาบะมาโดยที่ไม่เอาทางด้านตัวของอีกาของเมเมมาแบบนี้เห็นว่าตัวของเคนจาคุเองเนี่ยก็ยังสับสนนะครับเพราะว่ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงของพลังงานคำสาปอะไรมากนักนะครับผมเพราะว่าเคนจาคุมันจะดูโดยรวมใช่ไหมเหมือนกับแบบว่าเรามีวงกลมอยู่1อันนะครับผมแล้วก็ถ้าหยิบส่วนไหนออกไปอันนึงมันก็จะเป็นช่องโหว่ใช่ไหมซึ่งถ้ามันรวมกันเยอะๆเนี่ยหลุดไปสักอันนึงเนี่ยมันก็ไม่น่าที่จะเป็นปัญหาอะไรนะครับเพราะว่ามันยังมีกระจุกกันเยอะอยู่อันนี้พูดให้เห็นภาพนะครับแต่ก็ใช้ไม่ได้กับทุกคนนะครับเพราะว่าถ้าไปใช้กับยูตะเนี่ยคือมันจะเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนนะครับผมอย่างของทาคาบะเนี่ยอาจจะเป็นพลังที่ไม่ได้เยอะมากนะครับพอหลุดไปเนี่ยมันก็คาดสายตากันได้นะครับแต่ยูตะเนี่ยมันเป็นวงกลมขนาดใหญ่ใช่ไหมถ้ายูตะหลุดหายไปเนี่ยวงกลมเนี่ยมันก็จะเป็นช่องโหว่นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะรับรู้ได้ทันทีนะครับผมถ้าตามความเข้าใจของผมนะซึ่งเพื่อนๆเข้าใจแบบไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้เลยนะครับผมก็เลยมองว่าเนี่ยมันเป็นจุดอ่อนที่2แต่ก็ไม่ได้ว่าจะใช้ได้แบบว่าเต็มประสิทธิภาพสักเท่าไหร่นะครับผมถ้าใช้มากๆวงกลมจากวงใหญ่ๆมันก็จะค่อยๆลดค่อยๆลดตอนนี้การจับตามองเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยคือจุดอ่อนของเคนจาคุใช่ไหมที่เราพอจะตอบโต้มันได้นะครับผมแต่ถ้านอกเหนือจากนี้เนี่ยแทบจะทำอะไรมันไม่ได้เลยนะครับผมแต่การตอบโต้นี้เนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าส่งใครมาอย่างส่งทาคาบะมาเนี่ยก็ต้องลุ้นกันอีกว่าจะไหวหรือเปล่าเพราะว่าเคนจาคุเนี่ยก็เป็นถึงบอสแบบระดับต้นๆใช่ไหมซึ่งยังไม่รู้เลยอาจจะเป็น last boss ในอนาคตนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากนะครับถ้าทาคาบะจัดการเคนจาคุไม่ได้นะครับผมมีโอกาสที่ฝั่งของพระเอกเนี่ยมีโอกาสจะโดนโจมตีกลับเช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมฐานทัพของพระเอกถึงจะโดนโจมตีนะครับผมแน่นอนว่าเคนจาคุเนี่ยมันพยายามไล่เก็บผู้เล่นทั้งหมดใช่ไหมถ้าสมมติว่าอันนี้สมมตินะถ้าทาคาบะสู้เคนจาคุไม่ไหวนะครับและถ้ายูตะสู้ไม่ไหวอีกนะครับผมแน่นอนว่าฐานโดนถล่มแน่นอนนะครับผมซึ่งหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยมันจะมาถล่มได้ไงมันรู้หรอนะครับอย่างที่ตัวของเคนจาคุมันได้บอกไปนะครับว่ามันสามารถรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมว่าใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไงโดยเฉพาะคนที่มันเนี่ยสร้างขึ้นมานะครับผมอย่างคนที่กลับชาติมาเกิดใหม่หรือคนที่มันปลุกพลังงานให้นะครับผมซึ่งยิ่งคนที่กลับชาติมาเกิดใหม่เนี่ยมันสามารถตรวจจับได้เลยว่าคุณอยู่ตรงไหนนะครับแน่นอนว่าฝั่งพระเอกเนี่ยมีคนประเภทนี้อยู่คนหนึ่งนะครับผมจริงๆเนี่ยฝั่งพระเอกมันจะมีคนที่เคนจาคุมันสร้างขึ้นมาที่มันพอจะติดตามได้นะครับถ้านับคร่าวๆเนี่ยก็จะมีประมาณ 4-5 คนนะครับผม6 คนเลยนะครับผมนับรวมพระเอกเราไปด้วยนะครับผมแต่พระเอกนะตอนนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าติดตามได้หรือเปล่าเพราะว่าสุคุนะเนี่ยออกจากร่างไปแล้วนะครับผมคนที่ดูเหมือนว่าจะยังคงแบบว่ามีพันธะกับเคนจาคุอยู่นะครับก็จะมีทางด้านตัวของฮาจิเมะนางฟ้านะครับผมหรือว่าตัวของฮานาคุรุสึแล้วก็ฮิกุรุมะนะครับและรวมถึงตัวของทาคาบะแล้วก็ ลินอามาอิด้วยนะครับผมผู้ที่เคยคุยกับพระเอกนั่นแหละซึ่งก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผมที่เคนจาคุเนี่ยพอจะติดตามได้นะครับผมแน่นอนว่าไอ้3จาก5คนที่เราพูดมานะครับผมรวมยูจิไปด้วยอะประมาณ4คนนะครับผมจาก6คนที่เราพูดมาเนี่ยได้มีการออกไปจากนอกพื้นที่แล้วนะครับนั่นก็คือออกนอกฐานทัพนั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเคนจาคุเนี่ยมันก็ยังคงติดตามคนที่เหลือได้ใช่ไหมนั่นก็คือตัวของฮานะคุรุสึแล้วก็ลินอามาอินะครับผมซึ่งถึงแม้ว่าทั้ง2คนนี้จะออกมานะครับในภายหลังเนี่ยฐานก็มีโอกาสโดนโจมตีได้อยู่ดีเพราะว่ามันเคยมีจุดบอกมาแล้วใช่ไหมเพราะว่าเคนจาคุเนี่ยมันน่าจะดูตั้งแต่แรกๆอยู่แล้วว่าเฮ้ยมึงอยู่กันตรงนี้นะซึ่งถ้ามันออกมากันหมดนะครับถึงแม้ว่าตัวตนที่จะติดตามไม่อยู่นะครับแต่ถ้าไปเจอใครเนี่ยก็สามารถฆ่าได้นะครับแน่นอนว่าคนที่อยู่ในนั้นเนี่ยก็มีทางด้านตัวของเอลิใช่ไหมที่ไม่ค่อยเก่งเรื่องการต่อสู้มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่จะโดนฆ่านะครับและก็ยังมีพวกนักเรียนคนอื่นๆด้วยนะครับผมอาทิเช่นก็จะมีทางด้านมิวะนะครับแล้วก็โมโมะใช่ไหมแล้วก็มีคิราระและรวมถึงตัวของแพนด้านะครับแล้วก็ทางด้านอินุมากินะครับและรวมอุยอุยไปด้วยนะครับผมเมเมอะไรแบบนี้ซึ่งก็อยู่รวมกันเต็มไปหมดเลยนะครับผมโชโซอะไรก็อยู่ถึงแม้ว่ามันจะมีคนที่พอจะสู้ได้นะครับแต่ฝีมือก็ไม่น่าเอาเคนจาคุไหวนะครับผมก็มีโอกาสที่จะโดนโต้กลับเช่นเดียวกันซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าแค่รอเวลามันไปเท่านั้นเองนะครับผมโดยส่วนตัวคิดว่าเคนจาคุเนี่ยมันกำลังพยายามเก็บแบบว่าผู้เล่นคนอื่นก่อนนะครับที่ยังไม่เกี่ยวพวกพระเอกนะครับส่วนพวกพระเอกเนี่ยไว้ที่หลังเลยนะครับซึ่งตรงนี้ต้องมาลุ้นว่าทางด้านตัวของทาคาบะนะครับผมจะเอาเคนจาคุลงได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ทางด้านตัวของยูตะเองเนี่ยจะมีโอกาสออกมาสมทบไหมนะครับผมเพราะว่าทาคาบะเนี่ยโดยความคิดส่วนตัวผมว่าเคนจาคุมันไม่น่าที่จะพลาดท่าให้กับทาคาบะได้นะครับผมแต่ก็ไม่แน่นะเพราะว่าพลังงานคำสาปหรือว่าเทคนิคคำสาปของทาคาบะเนี่ยมันค่อนข้างอยู่เหนือกฎเกณฑ์นะครับผมขนาดเคนจาคุเนี่ยยังอึ้งเลยใช่ไหมซึ่งตรงนี้เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่เคนจาคุเนี่ยอ่ะจริงอยู่มันมีแบบว่าการรับรู้ได้ว่าใครอยู่ตรงไหนและกลุ่มของพระเอกล่ะรับรู้ได้ไงว่าเคนจาคุอยู่ตรงไหนนะครับคือตรงนี้ไม่แน่ใจว่าทางด้านพลังของอุยอุยเนี่ยมันจะสามารถแบบว่าระบุได้หรือเปล่าว่าแบบว่าเราจะไปหาใครอะไรทำนองนี้นะครับอย่างเช่นเราบอกว่าอาจจะให้คนนี้อย่างตัวของทาคาบะไปหาเคนจาคุนะครับผมเพียงแค่พูดชื่อว่าเคนจาคุเนี่ยคือตัวของทาคาบะเนี่ยก็จะว้าไปที่เคนจาคุแล้วอะไรแบบนี้หรือเปล่าตรงนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องรอเปิดเผยกันอีกทีว่ามันเป็นในรูปแบบยังไงนะครับผมสำหรับพลังของอุยอุยเนาะซึ่งเห็นว่าพอมองมาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมใครจะไปสู้กับมันไหวนะครับสำหรับเคนจาคุอาจจะรวมถึงสุคุนะไปด้วยนะครับอย่างสุคุนะเนี่ยคือตัวแท้งและตัวชนเลยใครอยากจะมาก็มาใช่ไหมส่วนเคนจาคุเนี่ยมันสมองปราดเปรื่องมากนะครับผมแทบจะขยับออกไปไหนไม่ได้เลยนะครับผมเพียงแค่ขยับเนี่ยมันก็อาจจะรู้ได้ทันทีนะครับผมถ้าเป็นคนสำคัญจริงๆอย่างยูตะอะไรแบบเนี้ยที่มันแบบว่าจ้องเขม็งเลยว่าไม่ให้ขยับไปไหนนะครับผมเพื่อป้องกันตัวมันด้วยเนาะซึ่งตรงนี้ก็ต้องรอดูว่าเราเนี่ยจะจัดการกับไอ้สองศัตรู คู่หูนี้ได้ยังไงนะครับผมสำหรับสุคุนะแล้วก็เคนจาคุนะครับแล้วก็ถ้ามีใครเนี่ยสงสัยหรือว่าอยากจะเพิ่มเติมอะไรยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้มีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วก็มีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงเนี่ยขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปไว้